ครับพี่น้องครับผม บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ ก็เก็บของ แล้วก็จะเดินทางไปที่โคราชนะครับ <coughs> เราก็จะไปโคราชกันเลยนะครับ
ผู้การคะหนูในร่มจะดูจะดูออกมาปั๊บ เอฟ ซี เอาตังค์ให้สามร้อย
โอ้ย ป๊าด ใส่ มี บ้านฮักงอน้อย แม่ฮัก ได้ซอยอีกนะใส่ ซอยซอย มี ป๊าด เอามันคือหลอก
อุ้ย
ป๊าดสุดยอดเลยวะยกขึ้นดีๆมึงดูโซ่มึงดู เอ้ เอาละ ไปไปข้อมานี่
บ่ใช่บ่
บ่ได้สแตกดอก บ่ได้สแตกดอก พุ่น ไปกินในห้องน้ำพุ่นเฮา ก่อนบักใหญ่หนึ่ง ก่อนเท่าแขนนี่ไปหากินในห้องน้ำพุ่น เออ กูเห็นอีเบียร์ปะ
เอาลูกมารวยแต่ว่ายังเป็นหยังแต่ละคนก็ได้
ผู้ใด
เพราะว่าแต่ละคนจะไม่หยังมาหุ่มมารวยซะดอก
เออ ต้องทำใจ
แต่ว่าหาว่า
ดารา ดาราเสร็จหรือยัง
อุ๊ยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่ต้องถ่ายแล้ว เงาะ เงาะเขาปังมากเลยวันเนี้ย เงาะน้อยน่ะ
ปังมาก
เออเงาะน้อยน่ะ
จับ จับฉลากก็ได้
แม่เข้ามาจากพะเยานู่นเนาะ
เหรอป๊าด
เดินทางคืนหนึ่งกับครึ่งวัน
นี่เราเอาสคสมาแจกเว้ยคือแบบคือเก่าเถอะนะ
อ้าวทำไมไม่มีพ่ออยู่ในนี้
เอาเขาเอาแต่ผัวเขามาพอไป
พอตายบ่ตายกระเป๋า
ปฏิ ปฏิทินเขารวมผัวเนาะเขาไปร่วมพอเนาะ
โอ้ร่วมผัว
เบิ่งที่ละผัวหล่ะทุกคนนี่น่ะ
นี่ บ่พอบาทจักคน
ได้ยาสีฟัน
เออเอา ได้ก็บ่มีประโยชน์ดอกน้ำบ่อาบฟันบ่แปรง
เอาปีปีนี้เขาสะอาดแล้ว
สะอาดจั่งใด
อันบ่คิดว่าแม่นี่เฮ็ดประชดหรือเปล่าเอามาให้น่ะนะ
อิหยัง
เทั้งครีมอาบน้ำ
ฮะ
ทั้งครีม
โอ้
ครีมอาบน้ำครีมทาผิวน่ะ
อาบน้ำทั้งยาสระผม
ปีหกเจ็ดก็บ่หมดครีมอาบน้ำหั้น
ไปลูกไป ให้คุณยายคุณยายพักผ่อนบ้างนะ
คุณยายบ้านไม่ไกลไม่เป็นไรหรอก ขี่รถสองนาทีก็ถึงแล้ว
ยายไปนอน
กันพี่พี่ก็ไม่กล้า
<coughs>
ไปลูก ไปกับคุณแม่ไป
ไม่มามาอยู่นี่เนี่ย
ว่ามันแลนเป็นอย่างนี้เลย
แม่ได้ลูกเขย
อ้าวพี่แส
สี่คน
งอู
กำลังจะไป้อาบน้ำ
นี่ก็ข้อเหลื่อมแหม้
เอ ย
ป๊าดบาทหนึ่งเหรอ
แม่น
ซื้อจี้มาใส่จะได้สวยๆ
แม่นเก็บเงินก่อน
ร้อยเก้าเก้าก็มี
ไปแล้วพ่อ เอ
จี้น่ะ
อ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ไปไปไปเก็บกำเอา
ค่ะ
บ่มีก็ไปจำ
เอา ก็อย่าไว้ใจสั่นตีเดี๋ยวข้าสิหูพ่อ
ลงทั้งยืนเลยเนาะ สายใจบอกว่าเอ้าแม่
เอาเหยียบดีๆเนี่ยเหี่ยวได้เพิ่นมานั่งเหี่ยวอยู่หั่นน่ะ เอาอีเปิดมา
เจ้าผู้ใดไม่นั่งเยอะยังแต่ด่า เอาผู้ใดเงี้ย
ผู้ใด
เอา
เสีย
แกะแล้วโอนให้แม่เลย
เสียบี้ยุงเนี่ยเนาะ
แกะแล้ว
เนี่ยเสียบี้ยุงเนี่ยเนาะพูดน่ะโอ้ย
ลูกสายเด้อน่ะขึ้นรถมือแรกเลยน่ะขาขับรถเด้อน่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
พับดีๆ
จับสลากก็ยังได้อันของพอนอนนี่
อัน หิวข้าวก็จะไปหากินอยู่สวมหมดแล้วพี่มีแต่ก่อนใหญ่ๆ
บ้านเพราะว่าแม่นเพราะว่าแม่นกบง่อยอยู่นั่นคอยก็
มาละ มาละ คอยไหมโอ้ยกอดขี่บ่มันเป็นจากไหน
ขอยปวดเหี่ยวยังขอยกำลังสิแล่นเข้าไป
เปิด
มันว่างเปิดเข้าไปทุกคนเพราะว่าแม่นกบแม่ง
เจ้าคือบุคุบ
ว่าทางกูปวดเออ
<coughs> ยายยายเดี๋ยวเกือบคุบขี่พี่น้องอืม
เอาคนไปรถไฟเสียบี
เอาเราพักแล้วเราสิไปธุระเราแต่ว่าจักสิไปได้จักมือ
เมียละบ่ เอาไปรถไฟล่ะ
ใส่
เสียบี
เอากลับบ้านเราเราลงเอาเอาของลงแล้วเมื่อวานนี่เออเราไปธุระเราบ่ได้มานำแล้ว
วันนี้ได้ของขวัญปีใหม่จากดารา
อะไรน่ะ
เสื้อบักกะแหล่ง
ลูกสาวซื้อเสื้อให้ค่ะ
สว
เสื้อมะกะแลง
เซตเดียวกันกับเจ้าเลย
เสื้อ เสื้อสวจ้ะ
ผู้ใดซื้อให้
เซตเดียวกันเลยเขาไปจกสลาก
โอ้ย
บ่มีน้
มันบ่ลงทุนดอกมันจกสลาก
ว่าแม่ลูกซื้อมาให้แม่ดีใจบางอย่างค่ะ
ไปว่าหลานลงทุนจกสลากเบิดแปดร้อยพุ่นน่ะ
แต่ก็ยังดี
ได้อั่น ได้มาอันนมเล็กตะซอยนมเล็กตะซอยนมเล็กตะซอ้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็โอ ยโอ้ยโอ้ย
พ่อใหญ่ได้มาปลุกเอาซุมื้อลูกหลานรักตา
มามามา
หลานรักตากานต์
มา
ก็
ชัย
มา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 
นอนเหมือนหมามีมันนั่นแหละ
มามามา
ไปไปวิ่งไปหาคุณตา
อ่ะไปหาคุณตาเลยไปหาคุณตาเลย
มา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  ขี่เหม็นว่าสันมาอ้อมย่างอ้อมกูอยู่บ่เฮานึกว่ามันตดที่แรกน่ะเฮานึกว่ามันตดเนาะเฮาก็อุ้มว่าซั่นเต็มเสื้อกูบ่จักเอ้ยที่ไหนได้ก็ขี้หมาแต่เช้าแท้
วิ่งไปหาคุณตาเร็ว แต่ของกับอุ้มมันมาสั่น ถ้าเซ็นมันบ่พุ่งมาว่าจับสม
อ้าว
ก็เอามาไล่ไปกองตูนปูนอยู่เนาะผู้ใดออกมาก็แต่มอบมาไล่หมอบอยู่เบิดคืนหมอบแล้วมอบมาไล่จนล้มทั้งยืน
วันนี้ก็จะเดินทางไปอ่าประทายครับ
วันนี้ไปประทายไม่ไกลหรอกออกจากตัวบ้านมันก็กด
เลาะ ออกจากออกไสเกาะ
จอมพระไปเส้นสนมนี่
อ๋อ สนมจอมพระแล้วก็
ก็มันก็จะเข้าไปสตึก
สตึกแล้วก็พุทธสงฆ์บ่
เข้าพุทธสงฆ์
ประทายบ่
ใช่เลย
เด้เขาจับ จี พี เอส ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผม กวาดขยะแล้วครับอันนี้ในโรงเรียน โรงเรียนก็ยังปิดอยู่เนาะ ช่วงนี้นะครับ <coughs> ก่อนเดินทางไป โคราชบ้านเอง จูดี้จูดี้ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ก่อนเดินทางไป <laughs> เอา พ้อกันอยู่ประทายครับพี่น้อง ความรักความผูกพันความ ฮักแพงครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนนะครับ โชคดีเดินทางปลอดภัย ทุกคนทุกคนทุกคนเลย บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยจ้า บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย เป็นหยังอ่ะ เออ หาแดกดากหมดเลย พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ